ก็สวยว่ะจากัว
จีวา
อ่า
กูลองบินกูลองวิ่งขึ้นเขาอ่ะไปไปไปพิมพ์คำสั่ง force tame ใส่บอสเวิลด์แล้วกูก็เอามากระทืบ ตัวเล็กตัวน้อยเล่น
ตัวสิบสาม
โคตรเท่เลยว่ะ
เออกูอยากเช็คเยอะคนที่ติดตามกูอ่ะไอ้เหี้ยเก้าคนนั้นมันคือใครวะ
มีคนติดตามมึงด้วยเหรอ
ก็มีผมรวม มีมีมีผมรวมรวมไปหนึ่ง
มันมีเก้าคน
เดี๋ยวแล้วมันเช็คได้ด้วยเหรอว่าใครติดตาม เหี้ยอะไรเนี่ย
มีคนเคยทำ พูดจะไม่ผิดใช่มีคนเคยทำ
นี่เขาติดตามมัน
เนี่ยผู้ติดตาม เก้าคนไปยังข้อมูลวิเคราะห์ของ
ที่เล็กบอสโวดำน้ำได้
จำนวนการดู เอา
น่ากลัว
ชม
จริง
ดูยังไงวะดูผู้ติดตามตัวเอง
YouTube พิมพ์ก่อนเลย YouTube แล้วมึงก็พิมพ์ว่าวิธีดูผู้ติดตามไอ้เหี้ย
ๆเออพูดถูกพูดถูก ใช่แล้วนี้ใช่แล้ว
ดูผู้ ตามใน YouTube
ให้เวลาเมียมึงท้องก็แบบว่าวิธีคลอดลูกทำยังไง นั่นแหละ
มึงก็ไม่ให้หมอดิ
YouTube สอนทุกอย่างไม่ต้องห่วง
ไม่ให้หมอทำให้ดิ
เออบอกแล้วว่า
เฮีย
เปลืองตังค์
ไม่ถ้าอยากแบบไทยบ้านไง
เออใช่ใช่เปลืองตังค์ใช่ไหมพูดถูกแล้วเปลืองตังค์เปลืองเปลืองเปลืองตังค์อันนี้แหละคือประหยัดที่สุดละ
จริงเปลืองตังค์ที่หมาย YouTube มีวิธีแก้ปัญหาทุกอย่าง
โอ้ยบอสโวโคตรตึงเลยจีว่ามันเดินเหยียบทุกอย่างตายห่าหมดเลย แย่แล้วกูรู้ความโหดของบอสโวแล้วตอนเนี้ย
เออเออไม่ใช่มนุษย์
ไหนไม่มี บอร์ดกูไม่เห็นมีอย่างนั้นเลย
ไม่น่าเลยจริง
มีเหรอวะ Google นะไปถาม Google นี่ไปถามอากูปะ
ๆอ่ะกู
อากูเนี่ยจะรู้เรื่องอยู่บ้างแหละ
เนี่ยมัน
ตายา
แดชบอร์ดมันมีเหมือนเหมือนในนั่นน่ะ แค่นะพี่ดูใครติดตามทำไมต้องต้องเป็นคลิปแบบดูด้วยในมือถือไอ้เหี้ยกูอยากดูในพีซีอ่ะไอ้
จะไม่มีได้ยังไงวะ
บีซี
ควยอะไรอ่ะ
มันมีไหม
แม่ตำรวจเจอกูแน่รอบเนี้ยกูจะหนีให้ไฟลุกตูดเลยไอ้เป็ด
ตำรวจ เออจะหนีไฟลุกตูด
ตามจากัวไม่ทันอ่ะ
เออว่ะน้องทำไมนกมันบินได้แต่ทำไมพวกเราบินไม่ได้วะทำไมวะ
เพราะเราไม่มีปีกไง ไอ้เหี้ย
แต่เรามีเครื่องบินนะ
จินตนาการอะไรสูงไม่พอวะ
มึงถามเหี้ยอะไรโง่ๆไอ้สัตว์เราไม่มีปีกไงเฮ้ย
จินตนาการอะไรสูงไม่พอ
Hello there, my
เอ้ยนกก็บินได้แล้วนะเว้ยเครื่องบินไงเครื่องบิน
monitor.
เชี่ยแล้วมึงมีปีกก่อนไงเพื่อน อีสัสกังฟู
YouTube Studio แดชหน้าแดชบอร์ดของช่องไม่มีสงสัยกูต้อง
All right, I met late.
นั่ง
Let's go ring the doorbell.
อ๋อโอเคได้ รถกูโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรเจียวใหญ่ ใช่ตัวตลกหรือเปล่าครับ
เออของมันแน่อยู่แล้ว
เฮ้ยรู้ตัวด้วยว่าตัวเองตัวตลกชอบอ่ะ
โอ้ ย ตลกมาแล้วอะ
จะทำอะไรกันอ่ะเอเบกว่าบอล
ไปเหี้ยกูนั่งแต่งรถอยู่เลย
นั่งแต่งรถ
เอเบกไหม
เอเปกเฮ้ยตัวตลกมาเลยดีกว่ามาเล่นเอเปกกันดีกว่า
โอเค เล่นกับใครอ่ะ
ทำไมทุกคนต่างเรียกมึงว่าตัวตลก
ไอ้เหี้ยตัวตลกจริงอ่ะ
เออ
เฮ้ยจะ
มาพี่พีท
โดนทุกคนกลั่นแกล้งแล้วก็เป็นตัวตลก
มาเล่นกับผมเร็ว
สายชาร์จกูเป็นสายชาร์จกูเป็นแม่เหล็กแล้วกูสามารถเอาไปชาร์จโต๊ะได้โคตรเฟี้ยว
ชาโตะฮะ
คาโต๊ะไอ้เหี้ย
มึงพูดอะไรนะ มึงพูดเหี้ยอะไรนะฮะ
มาเล่นกับผมเดี๋ยวนี้
จะดูไหมอะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถ่ายให้ดู
หือ กูเหี้ยหือ
เออไหนไหน
แล้วมันก็จะได้เห็น
ได้แล้ว
<laughs> แป๊บนึง
เหี้ยของจริงของตัวละครเจนแม่เปิดซันรูฟเปิดเปิดประทุนขับรถฝนตกไอ้เหี้ยขอร้องนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใช่แถมสายชาร์จกูมีไฟด้วยแต่กูชาร์จโต๊ะได้
โอ้โหมีไฟด้วย
เหี้ยเทยังพี่ ชาร์จเร็วขึ้นแล้ววะ
ไม่เกี่ยวอะ
มีไฟเลยนะเว้ยแรงอ่ะ
ใครดูเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ย
สามผมไม่รู้สามนี่คือเอ่อมีอะไรลูกการบ้านคณิต
อุ้ยอุ้ยแรงยังพี่
อันนี้ง่าย
ดูชีวะไอ้สัตว์
จากัวโคตรแรง
เหี้ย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 
สามเท่ากับเท่าไหร่